เฮ้ย ในที่สุดปอก็มาเปิดกล้องแล้วนะคะ คิดถึงหน้าสวยๆของปอไหมทุกคน อาการตาของปอตอนนี้นะคะ ข้างขวาเนี่ยหายแล้วนะคะ แต่ว่าข้างซ้ายเนี่ยยังมีก้อนๆอยู่นะ แต่ว่ามันยุบลงค่ะ แล้วก็เหลือเพียงแค่แบบว่าก้อนเล็กๆเท่านั้นนะคะ ถ้าในกล้องเนี่ยเพื่อนๆนะคะ ก็จะเห็นว่าตรงตาของปอเนี่ยมันค่อนข้างช้ำนะคะ เพราะว่ามันบวมเนาะ คือไม่ได้เปิดกล้องมาประมาณ1เดือนกว่าๆได้แล้วนะ คือแบบนานจริงอะไรจริงนะคะ และก็วันนี้นะคะมีคำถาม1คำถามค่ะ จากน้องคนนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าพี่โอปอคะ ถ้าเราสามารถทำให้โอซานะเป็นแฟนกับคนอื่นได้ แล้วเราสามารถทำให้คนอื่นเนี่ยเป็นแฟนกันได้ไหมนะคะ ต้องบอกเลยว่ายังไม่ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำได้แค่โอซานะเท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะจ๊ะ เราจะมาทำให้โอซานะนะคะ เป็นแฟนกับคนอื่นค่ะ ซึ่งไม่ใช่กับรุ่นพี่แน่นอนนะคะสำหรับวิธีในการทำให้โอซานะนะคะ เป็นแฟนกับคนอื่นเนี่ยจะต้องใช้เวลานะ คะถึง 4 วันเลยนะคะ
What do you need?
ก็คือภารกิจ อันไหนวะ น่าจะเป็น อันนี้ป่ะ ใช่ นี่ไง และนี่นะคะคือภารกิจที่ปอจะมาทำในวันนี้นะคะ คือปอน่ะเคยทำไปแล้วเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ปอจะมารีเมคนะคะทำใหม่ค่ะทุกคน เผื่อว่ามีคนเนี่ยยังไม่เคยดูนะคะ วันแรกนะคะ เราก็จะมาทำ quest นะคะ ให้กับผู้ชายคนนี้เลย นี่นาย ฉันรู้นะว่านายเนี่ยมีใจให้กับโอซานะน่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันเนี่ย
Uh-oh. Do you
จะทำให้นายเนี่ยสมหวังเองนะเพื่อน
think I'm doing something weird? I swear, it's not what it looks like.
อะไร หรอ
You see,
คือ ฉันต้องการหูฟังน่ะ
there's this girl. Sometimes oh,
ได้เล
wait.
ย จัดไปค่ะ เขาต้องการให้เรานะคะ ไป drop หูฟังให้เขานะคะ ถ้าถามว่าแล้วเขาเนี่ยจะเอาหูฟังนะคะ ไปทำอะไรนะคะ ก็เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการให้เรานะคะ สื่อสารกับเขาค่ะ ผ่านหูฟังนะคะ เพราะว่าวันนี้อายาโนะนะคะ จะมาเป็นแม่สื่อค่ะ เป็นกูรูเรื่องความรักนะคะ
What do you need?
ก็คืออันไหนนะ อันนี้ป้า นี่ไง ใช้เพียงแค่5แต้มเท่านั้นนะคะทุกคน
Pleasure.
ขอบคุณนะ อิงโฟจัง เราได้หูฟังมาแล้วนะคะ จากนั้นก็เอาหูฟังเนี่ยไปให้เขาได้เลยนะคะ นี่นายอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ฉันอุตส่าห์เอาหูฟังมาให้นายนะเพื่อน นี่ไงเจอแล้ว นี่รับไปสิเพื่อน
Let me get this straight.
ว้า ว
You want me to put this thing into my ear
ขอบคุณ นะ ไม่เป็นไรเพื่อน
so you can
เพราะว่าเราเนี่ยเพื่อนกันใช่ไหมและหลังจากนั้นนะคะก็ให้เขาเนี่ยตามอายาโนะมานะคะนี่นายตามฉันมาสิเพราะว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะพานายเนี่ยมาศึกษาเรื่องความรักในส่วนของหน้านี้นะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือกตามปอได้เลยนะคะก็คืออันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้นะคะจากนั้นก็กด confirm ได้เลยนะคะตามมาสิโอเค มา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 ตอนนี้นะคะเราก็กำลังให้ผู้ชายคนนี้นะคะตามเรามาเนาะมาเร็วแล้วเราก็วิ่งขึ้นมาที่ห้องหนังสือได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะนี่นายชื่ออะไรเนี่ยปอก็จำไม่ได้แฮะมาดูสิ ทึบอ๋อเขาชื่อว่าคิวจินะคะมาแล้วนายแล้วพอเขามาตรงนี้นะคะก็คือกดได้เลยค่ะทุกคนนี่เป็นยังไงตอนนี้นะคะเรากับคิวจิเนี่ยกำลังศึกษาเรื่องความรักอยู่นะคะก่อนที่เราเนี่ยจะมีความรักใช่ไหมเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะคะว่าเราเนี่ยจะเอาชนะใจผู้หญิงได้ยังไงนะอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนพอเสร็จแล้วนะคะก็ให้เรานะคะไปเข้าชมรมเกมเมอร์นะคะเพราะว่าอายาโนะเนี่ยจะต้องมี skill ในการยั่วยุคนอื่นด้วยนะคะ สวัสด
Why are you interrupting?
ี
You don't. Oh.
เรียบร้อย แล้วเราก็มา up skill ได้เลยค่ะ ให้เรานะคะเลือกที่อันนี้ได้เลยค่ะ ปึ๊บ มา ลุย นี่กำลังเล่นเกมอะไรอยู่เหรอจ๊ะ เหมือนจะเป็นเกมภาษาเลยนะเนี่ย แล้วหลังจากนั้นนะคะก็วิ่งไปหาพวกเขาทั้งสองคนนะคะ โอซานะ มานี่แล้วคือฉันจะบอกเธอว่ามีคนเนี่ยอยากเจอเธอน่ะไปไหม เฮ้ยไปหรอเอาดีแปลว่าโอซานะนะคะก็เปิดใจนี่ว่านี่คิวจินายรีบไปสิโอซานะเนี่ยกำลังรอนายอยู่นะจ๊ะโอเคครับผมคือตอนนี้นะคะปอก็นัดนะคะโอซานะเนี่ยให้คิวจิแล้วนะคะแล้วหลังจากนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนในการตอบคำถามเอาใจโอซานะกันนะคะมาค่ะให้เรานะคะมารอที่หลังต้นไม้ต้นนี้ได้เลยนะคิวจิเร็วๆสิโอเคแล้วก็กด E เลยค่ะนี่เป็นไงโอ้โหโคตรแม่สื่อเลยนะคะนี่ค่ะเขากำลังใส่หูฟังอยู่นะคะนี่คิวจินายจะต้องใจเย็นๆนะเฟ้ย ข้อแรกนะคะให้ตอบอันนี้เลยนะคะ ใช่ปะวะใช่สิปึ๊บ ถูกต้องด้วยค่ะส่วนอันที่สองนะคะก็ให้เราเนี่ยมาตอบดนตรีนะคะผมปึ๊บนี่ โอซานานี่นะมีท่าทางที่แบบอุ๊ยเขินจังเลยอะแล้วก็อันนี้นะคะให้เราตอบอันที่2นะคะผมปรึ๊บส่วนอันนี้นะคะเราเนี่ยจะต้องไปซื้อของขวัญให้โอซานะก่อนนะคะเท่ากับว่าภารกิจในวันนี้นะจ๊ะก็สำเร็จแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเฮ้ยทั้งสองคนนะคะเริ่มจะมีความสัมพันธ์ขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะมาค่ะเราจะต้องทำแบบนี้นะคะทั้งหมดนะคะอีก4วันเลยนะคะไปค่ะเฮ้ยยันจังวันนี้เนี่ยนะเธอเนี่ยทำดีมากๆเลยไปครับผมเดี๋ยวปอจะมาเร่งเวลาเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราจะต้องรีบข้ามวันไปค่ะ
Chaos.
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะวันนี้เนี่ยนะฉันก็ได้ทำความดีแล้วล่ะ แต่ว่าในความดีของเธอเนี่ยนะมันก็มีอะไรที่แอบแฝงอยู่เสมอเลยค่ะมาทุกคนกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ เอาล่ะเราก็กลับมาที่ห้องนอนแล้วนะคะอย่าเพิ่งนอนนะคะให้เราเนี่ยไปที่ทาวก่อนนะคะเพราะว่าเราจะต้องไปซื้อของขวัญนะคะให้โอซานะนะคะแต่ว่า ฉันไม่มีตังค์นี่นา ใช่ เราไม่มีตังค์ค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวปอจะมารับจ็อบแล้วกันนะคะมาเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารค่ะทุกคนปรึ๊บจัดมาค่ะขอทำงานหาเงินก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะโอเค น่าจะเป็นไข่หรือเปล่าปอไม่แน่ใจนะคะหมดเวลาพอดีนะคะหูยเราหาเงินได้147ดอลเลยนะก็ไม่ธรรมดานะคะอ้าวสงสัยฉันคงต้องแวะตลาดก่อนไปโรงเรียนแล้วแหละพอดีว่าเมื่อคืนนี้นะคะเป็นรับจ็อบมานะ เฮ้ย ให้เรามาที่ร้านนี้นะคะมันคือร้านอะไรวะ gift shop เราต้องไปร้าน gift shop นะคะนี่ไงเจอแล้ว นี่เลยค่ะซื้อให้หมดเลยนะคะอะไรที่เป็นแมวเนี่ยซื้อให้หมดเลยค่ะเพราะว่าโอซานะชอบแมวนะคะเหลือแค่3วันเท่านั้นนะคะเราก็จะได้เห็นภาพคันจิเอ้ยไม่ใช่มันชื่อว่าคิวจิคันจิคืออะไร มาค่ะวันที่2แล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยมาดักรอนะคะคิวจิได้เลยนะคะนี่คิวจินายอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยคิวจินี่นายไปทำอะไรกับผิวของนายมาน่ะเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อโอซานะเลยนะคะเฮ้ยหวัดดี อะไรตัวบั๊กกันเหรอนี่นายโอ้โหยฉันว่านายก็ดูดีอยู่นะเพื่อนเอาล่ะ ไป เดี๋ยวฉันจะพานายเนี่ยมาศึกษาหาความรักต่อนะจ๊ะก็ให้เรานะคะวิ่งไปที่ห้องหนังสือได้เลยค่ะไหนมีใครนะคะที่ไม่เคยเห็นคิวจิเนี่ยในสภาพแบบนี้บ้างคะคือมันก็เป็นลุคที่แบบว่าน่าสนใจอยู่นะเป็นหนุ่มผิวแทนเนาะมาค่ะปึ๊บ มานั่งศึกษาหาความรักกันต่อนะคะนี่นายการที่นายเนี่ยนะจะชนะใจผู้หญิงได้เนี่ยนายจะต้องเป็นคนดีเท่านั้นนะเพื่อนว่าไปนะคะเอาล่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ให้เรานะคะไปที่ห้องเกมเมอร์ค่ะเพื่อ up skill นะคะในการยั่วยุคนอื่นนะคะทุกคน Power up นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็เดี๋ยวเราจะมารอให้โอซานะนะคะยืนอยู่ตรงบริเวณต้นไม้เนาะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นแม่สื่อต่อนะคะโอซานะมาหรือยังมาเดี๋ยวปอจะมาเร่งเวลาเลยค่ะทุกคนรอแล้วก็รอรอแล้วก็รอโอเคครับผมคิวจินายอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเมื่อไหร่นายจะลงมาเนี่ยเรากำลังตามหาเขาอยู่นะคะอ๋อนี่เขายืนอยู่ตรงนี้นี่เองไปค่ะเดี๋ยวปอจะมานัดให้โอซานะนะคะไปหาคิวจินะคะ แล้วเธอก็ไปแบบไม่ปฏิเสธเลยนะคิวจิรีบไปสิโอซานะรอนายอยู่นะจ๊ะไปเลยไปเลยตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อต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 ื้อ มาทำการตอบคำถามเหมือนเดิมนะคะนี่กำลังใส่หูฟังอยู่นะจ๊ะสวัสดีโอซานะมาอันแรกนะคะให้เราเลือกเป็นชมรมไสยศาสตร์นะจ๊ะโอ้โห ทำท่าเขินเชียร์ส่วนอันที่สองนะคะก็ให้เลือกเป็นอาหารนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะให้เราเนี่ยตอบเป็นอันนี้นะคะทุกคนอันที่สี่เนาะปึ๊บ แล้วหลังจากนั้นก็ตอบเหมือนเดิมเลยนะคะนี่ถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะเอาของขวัญนะคะให้โอสนะค่ะปอขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะคะชิ้นแรกนี่โอสนะพอดีว่าผมเนี่ยซื้อของขวัญมาให้คุณน่ะคุณใส่สิ เฮ้ยอู้แล้วก็ดูเหมือนว่าโอซานะเนี่ยจะใส่ข้อมือที่คิวจิเนี่ยให้แล้วนะคะอยากเห็นน่ะไหนดูซิว่ามันสวยหรือเปล่าหุยสองคนนี้นะคะกำลังไปด้วยดีเลยนะเนี่ย <laughs> แต่รุ่นพี่อะนะกำลังจะเป็นหมาหัวเน่าแล้วนะคะนี่ไงนี่ไงทุกคนดูสิโอ้โห น่ารักปะมันคือกำไลนะคะแล้วก็จะมีรูปน้องแมวอยู่ตรงกลางด้วยนะคะเสร็จแล้วค่ะ ก็คือให้เราเนี่ยกลับบ้านได้เลยนะคะคือเราจะต้องทำแบบนี้นะคะจนกว่าหลอดเนี่ยจะเต็มนะคะไปค่ะเราไปเริ่มกันวันที่4เลยแล้วกันนะคะเพื่อความรวดเร็วเนาะ
Day 4.
เอาล่ะแล้วปอก็เล่นมานะคะจนถึงวันที่4แล้วนะคะทุกคนคือตอนนี้นะคะหลอดสถานะของทั้งสองคนเนี่ยจะเต็มหลอดแล้วนะคะทุกคนคือพวกเรานะคะใกล้จะเห็นความเป็นจริงแล้วนะคะว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะคะมาคิวจิถึงเวลาของนายแล้วเพื่อนไปจ้า แล้วก็วิ่งไปที่หลังต้นไม้เหมือนเดิมเลยนะคะแม่สื่ออายาโนะมาแล้วค่ะใครที่อยากจะให้อายาโนะนะคะเป็นแม่สื่อนะคะก็ติดต่อมาได้เลยนะอ๋อไม่ใช่นะจ๊ะมาครับผมทั้งสองคนก็คือแบบว่าเริ่มจะเข้าที่แล้วนะคะภารกิจได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะมาทำเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะนี่ใส่หูฟังแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับข้อแรกนะคะให้เราตอบไปที่เกรมเนาะปึ๊บเฮ้ยใกล้แล้วส่วนอันที่สองนะคะก็ให้เราตอบแมวปะปึ๊บหุยอันนี้นะคะปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ปึ๊บหุยจะเต็มหลอดแล้ว เดี๋ยวปอจะให้เป็นอันนี้แล้วกันนะคะฟึบหูอีกแค่แบบนิดเดียวเองนะคะทุกคนเราก็จะทำสำเร็จแล้วนะคะเรียบร้อยค่ะรู้สึกว่าตอนนี้นะคะโอซานาเนี่ยใส่ของของเรานะคะเต็มตัวเลยค่ะแหม เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยซื้อของให้เขานะคะแล้วเขาเนี่ยใส่ของเรานะคะแปลว่าเขานะคะใส่ใจเราแล้วก็มีใจให้เรานะคะ มันก็ฟินอยู่นะคนที่ชอบเนี่ยใส่ของที่เราซื้อให้อะทุกคนไปค่ะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะคือวันสุดท้ายของเราแล้วนะคะแล้วเราก็ใกล้จะได้เห็นแล้วค่ะว่ารุ่นพี่เนี่ยจะเศร้าสักแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็กลับมาที่ห้องแล้วนะคะจากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยอ่านหนังสือ ผู้ใหญ่นะคะโอ้โห มันคือหนังสือการ์ตูนที่ เราไม่ควรจะอ่านเลยนะ เพราะว่าแต่ละอันนะคะมันก็ค่อนข้างเซ็กซี่แล้วก็ 18 บวกเลยนะคะ มาค่ะ มาศึกษาหาความรู้นะคะ เพื่อคิวจิเลยนะเนี่ย มาแล้วมาแล้ว วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคิวจิ นายจะต้องได้สมหวังแน่นอนได้โปรดเชื่อใจอายาโนะนะคะ เห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ทำเพื่อคนอื่นเหมือนกันนะคะเนี่ย เร็วๆ รีบๆใส่รองเท้า ฉันรอนายอยู่นะจ๊ะ มานายตามฉันมาหน่อยจ้ะ เพราะว่าฉันจะต้องพานายเนี่ยนะ ขึ้นมาอ่านหนังสือทุกวันเลยแหละ มาแล้ว คันจิ เอ้ยไม่คันจิดิ คิวจิ <laughs> ตามมาเร็ว ตามมาตามมา เอ้า เดี๋ยว นี่ นายจะไปไหนเนี่ยเอาวะโถเอ้ย มาเร็ว นี่ค่ะ ศึกษาหาความรู้เรื่องความรัก เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราวิ่งไป up skill ได้เลยนะคะ ทำแบบนี้ทุกวันนะคะ มา เรียบร้อยครับผม power up นะคะภารกิจสุดท้ายในวันนี้คือ คุยกับโอซานะแล้วก็ให้ของขวัญชิ้นสุดท้ายนะคะ โอซานะ ไปเร็ว ผู้ชายรอเธออยู่นะ แล้วก็วิ่งมาหาคิวจิได้เลยนะคะ ไปเร็วไปเร็ว นี่โอซานะคือแบบว่าวิ่งหน้าตั้งมาเลยนะคะ มาคิวจิพร้อมนะเพื่อน พร้อมเสมอนะครับ นี่ อันนี้นะคะให้เลือกเป็นรูปมีดเนาะปึ๊บ อุ้ย เอาดีๆนะ คือมันก็เต็มหลอดแล้วล่ะ จริง แล้วก็ เฮ้ย นี่ค่ะ ของขวัญชิ้นสุดท้ายนะคะ จากคิวจิของเรานะคะเขินอะไรขนาดนั้นจะหล่อน เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็มีใจให้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็แค่รอเวลาให้ทั้งสองคนนะคะ ไปสารภาพรักกัน
A few moments later.
ปึ๊บ 5 โมงแล้ว แล้วก็ให้เรานะคะรีบวิ่งไปที่ตู้ล็อกเกอร์ได้เลยนะคะโอซานะอยู่ไหนนะ วิ่ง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  ตอนนี้คือโอซานะนะคะกำลังจะวิ่งมาสอดจดหมายนะคะ ในล็อกเกอร์ของคิวจินะจ๊ะทุกคน จดหมายรัก รับไปซะเถอะมองซ้ายมองขวานะคะ นี่แน่ ฉันเห็นนะว่าเธอเนี่ยเอาจดหมายให้ผู้ชายนะเฮ้อแล้วคิวจิล่ะ คิวจิ นายรีบไปเอาจดหมายสิ อะไรน่ะ นี่เป็นยังไงล่ะ นี่นายรีบไปสิโอซนะรอนายอยู่นะเพื่อนแล้ววิ่งไปเลยดีมาก <laughs> ทุกคนจงจดจำภาพในวันนี้ไว้นะคะเพราะว่าเรากำลังจะเห็นทั้งสองคนนะคะจูบกัน <laughs> ตอนนี้คิวจิคือแบบว่าวิ่งหน้าตั้งเลยนะ <laughs> โอซนะโอซนะรอเราอยู่ไหนวะ โอซนะอยู่ไหนอะอ๋อโอซนะน่าจะกำลังยืนอยู่หลังต้นไม้นะคะทุกคนอุ้ยตื่นเต้นชะมัดเลย เราก็ได้เห็นฉาก สำคัญแล้ว โอซนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยฉันชอบเธอนะเพื่อน หรือเปล่า อันนี้คือปอต้องกดตัว E ป่ะ ถ้าปอกดตัว E เนี่ย ฉากเนี่ยมันจะเป็นยังไงหรอ ปึ๊บ ตอนนี้ทั้งสองคนกำลังจะ จูบกัน โอ้ my god โอ้โห คือแบบ เป็นภาพที่หาดูได้ค่อนข้างยากนะคะทุกคน ทั้งสองคนนะคะสุดท้ายก็ได้สารภาพรักกันพร้อมกับกอดแล้วก็จูบนะคะคือมันก็เป็นอีกหนึ่งฉากจบที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ดูเหมาะสมกันดีนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยก็ต้องเป็นของเราอยู่ดีนะคะเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆเนี่ยคงจะได้เห็นฉากที่โอซานะนะคะมีคนอื่นแล้วนะคือมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่เลยนะคะมันก็น่ารักกุ๊กกิ๊กดีนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ปอด้วยนะคะที่สำคัญนะคะต้องกดกระดิ่งด้วยนะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน